วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาออกกำลังกายเพื่อปั้นร่อง สิบเอ็ด กันนะคะ ไปค่ะไปออกกำลังกายพร้อมกันค่ะท่าที่หนึ่ง squat นะคะ อย่าลืมค่ะ เกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัวนะคะกางขาทั้งสองข้างออกจากกัน ระยะห่างเท่ามือที่กางออกสองข้าง ปลายเท้าชี้ออกไปด้านข้าง กางแขนทั้งสองข้างออกมาในแนวตรง จากนั้นนะคะ ย่อตัวลงให้เข่าชี้ออกแล้วยืดตัวขึ้นทำสิบห้าครั้งทั้งหมดสามเซตระหว่างเซตพักประมาณสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีค่ะอ่าท่าที่สองคือ plank นะ ถ้า plank ค่ะเราจะทำค้างไว้ สี่สิบห้า วิ ทำแบบนี้ทั้งหมด สาม เซตหรือว่า สาม ครั้งนะคะ แต่ละครั้งก็พักได้ ท่าที่สามนะคะ up down plank นะคะ ทำแบบนี้ สิบ ครั้งทั้งหมด สาม เซตนะคะ แต่ละเซตอย่าลืมพัก อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง สาม เซต เพื่อนๆ คะ ความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนคือการมีร่อง สิบเอ็ด นะคะ เอาท่าออกกำลังกายเพื่อปั้นร่อง สิบเอ็ด นี้ไปทำดูแล้วได้ผลยังไงนะคะ ถ่ายร่อง สิบเอ็ด มาอวดกันค่ะ